Hey, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, my hoe got talent.
คลิปนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงตู้กาชา Co-op Unit คัดเลือกกาชานะครับ เรามาดูรายละเอียดข่าวสารของตู้นี้กันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับผมเริ่มแรกเลยนะ ตู้นี้เขาบอกว่ามันจะมี Co-op Unit ตัวเก่านะครับ กลับมาให้เราได้ลุ้นกันอีกครั้งนะครับผมแล้วก็มี Limited นะก็คือ Mobile Suit 4ดาวนะครับผมที่หาได้แต่เฉพาะตู้กาชาเท่านั้นนะกลับมาให้เราได้ลุ้นกันอีกครั้งด้วยนะครับสำหรับตู้นี้เนี่ย ตรงนี้เขาเขียนว่าจะลดเพชรเหลือ 40 เม็ดนะครับผมทุกๆการกด 3 ครั้งนั่นเองนะครับ 3 6 9 12 15 นะครับผมแล้วก็ Co-op Unit นะครับจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์มาให้เป็น 12% นั่นเองนะแถม Pick Up Unit สามารถเลือกได้ด้วยนะครับคุณสามารถที่จะเลือกเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้กับ Co-op ได้ด้วยนั่นเองนะครับผม โอเคต่อมานะครับ สิ่งที่เราควรจะทราบนะครับก็คือเรื่องของโปรโมชั่นตู้นี้นะครับผมโปรโมชั่นตู้นี้นะครับมันจะสุดอยู่ที่ครั้งที่ 5 นั่นเองนะครับผมมาเรามาดูกันนะครับการกดเพชรครั้งที่1นะครับผมสิ่งที่คุณจะได้ก็คือดาวม่วงของ Mobile Suit แบบอเนกประสงค์นะระดับ 4 ดาวนะครับอันนี้เขาแถมมาให้อยู่ทั้งหมด 7 ดวงเลยนะครับผมนี่ตรงนี้นะเขาเขียนไว้นะครับผมอันนี้คือการกดเพชรครั้งที่1นะครับแล้วก็จะได้เหรียญตาอีเวนต์มาด้วยนะครับผมเหรียญตาอีเวนต์ตรงนี้ก็จะเป็นเลเวล4นั่นเองนะซึ่งมันจะต้องเอาไปใช้กับอีเวนต์เหตุการณ์ Co-op Unit ภารกิจฝึกอบรมนั่นเองนะครับต่อมานะครับผมการกดเพชรครั้งที่2นะครับสิ่งที่คุณจะได้ก็คือ ใบรี skill ดาวม่วงระดับ4ดาวขึ้นไปนะครับอันนี้คูณ10เลยนะคูณ10ใบให้นะครับนี่คือการกดครั้งที่2นะครับแล้วก็การกดครั้งที่3สิ่งที่คุณจะได้นะครับผมก็คือ ได้ลดเพชรในการกดเหลือ 40 เม็ดนะครับแล้วก็ได้เหรียญตาอีเวนต์เลเวล5มาใช้ด้วยนั่นเองนะครับผมการกดเพชรครั้งที่4นะครับอันนี้การันตีเลยว่าคุณจะได้ตั๋วกาชาเลือก Co-op Unit มา1ใบนะครับผมซึ่งในนั้นเนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่ 20 ตัวด้วยกันนะสำหรับเฉพาะ Co-op Unit นะครับและสุดท้ายการกดเพชรครั้งที่5ครับผมอันนี้จะได้แต้มอีเวนต์เลเวล6มาใช้นั่นเองนะครับผม ทุกๆการกดนะครับตรงนี้เขาเขียนไว้เลยว่าตั้งแต่ครั้งที่1ถึง80เนี่ยตั๋วรางวัลมันจะแค่คูณ100เท่านั้นนะครับ ถัดมานะครับผมเราก็จะมาดูตั๋วกาชาเลือก Co-op Unit กันว่ามีหน้าตายังไงกันบ้างนะครับอย่างที่บอกไปนะว่ามันจะมีทั้งหมดอยู่20ตัวด้วยกันนะครับคุณก็ ดูได้นะครับผมดูได้นะ ตามนี้เลยนะครับรายชื่อนะ ต่อมานะครับผมเรามาดูโปรโมชั่นของตู้นี้กันว่าจะเป็นยังไงนะครับนี่คือหน้าตาโปรโมชั่นของตู้นี้นะครับอย่างที่บอกไปว่ามันจะสุดในครั้งที่ 5 นั่นเองนะครับผม สุดในครั้งที่ 5 เห็นไหม แล้วก็ตั้งแต่ครั้งที่ 6 ไปนะครับผมมันก็จะไม่มีอะไรแล้วนะครับมีแต่ ตั๋วนะครับตั๋วรางวัลอยู่ที่100นะครับผมแล้วก็มีส่วนลดเพชรนั่นเองนะตั้งแต่ครั้งที่ กดไปทุกๆ3ครั้งนะครับผม6 9 12 15นะครับอันนี้ก็จะมีให้นะครับผม ถัดมานะครับเรามาดูเปอร์เซ็นต์ของตู้นี้กันว่าจะเป็นยังไงเนาะก็อย่างที่เขาบอกไปนะว่ามันจะมีเปอร์เซ็นต์ให้อยู่ทั้งหมด 12% ด้วยกันนะครับผม Co-op Unit นะจะอยู่ที่ 12% นะครับแล้วก็4ดาวเนี่ยจะอยู่ที่ 8% นั่นเองนะพอเรามาที่หัวข้อกลุ่มแน่นอนนะครับ Co-op ก็จะอยู่ที่ 12% เหมือนเดิมและ4ดาวจะอยู่ที่ 8% เหมือนเดิมนะครับผมอย่างที่เห็นว่าเขาบอกว่า Co-op เนี่ยคุณสามารถเพิ่มเปอร์เซ็นต์ได้ใช่ไหมการกดนะครับเห็นไหมว่าเขาเขียนตรงนี้เลย อันนี้สมมุติว่าคุณ กดเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้กับกันดั้มกาวไทนะครับแล้วก็ดีเจนะ ก็จะอยู่ที่ 4% นั่นเองนะครับตัวละ 4% แบบนี้นะรวมกันนะครับรวมกับตัวเศษอื่นๆเนี่ย 0.22 เนี่ยมันจะเป็น 12% นั่นเองนะครับผมตรงนี้นะส่วน Mobile Suit 4ดาวนะครับอย่างที่เห็นเลยนะครับก็จะมี Mobile Suit แค่4ตัวเท่านั้นนะครับผมซึ่ง4ตัวนี้นะก็จะมี2ตัวที่เป็น Mobile Suit เก่านะครับผมแล้วก็มีท่าไม้ตายที่2นะหรือว่าท่าไม้ตายเอทเข้ามาให้ได้ใช้กันด้วยนะครับผมก็จะเป็นเดลต้ากันดั้มกับกันดั้มฮาจิโรโบชินะครับส่วนมิเชลนะครับแล้วก็กันดั้มแมสเตอร์นะอันนี้ยังไม่มีท่าไม้ตายที่2เข้ามานะครับ ต่อมาเรามาดู Pick Up กันบ้างนะครับผมในหัวข้อ Pick Up นะตรงนี้นะครับอันนี้ผมนับไปเรียบร้อยแล้วมันจะมี unit นะครับผม Co-op Unit ทั้งหมด20ตัวด้วยกันนะครับนั่นหมายความว่าตั๋วเลือก Co-op มีหน้าตายังไงนะครับผมไอ้ตัวเนี้ยมันก็มีหน้าตาเหมือนกันนะครับอันนี้สำหรับผู้เล่นที่มองไม่ออกนะว่าในตั๋ว Co-op Unit เนี่ยมันมี Co-op Unit ตัวไหนอยู่บ้างนะครับดูหน้าตาตรงนี้ได้นะครับดูในนี้ได้เลยนะ อันนี้แหละครับ20ตัวที่มันเป็นรายชื่ออยู่ในตั๋วเลือกนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับเราจะมาพูดถึงตั๋วรางวัลประจำตู้นี้กันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมเริ่มแรกเลยนะก็คือ ไอเทมอัพหมวดนะครับอัพหมวดของค่า status นั่นเองนะก็จะราคาเริ่มต้นอยู่ที่50นะครับอย่างหมวดของหัวข้อ Attack นะครับผมหัวข้อโจมตีนะหัวข้อป้องกันหัวข้อเทคนิคนะครับแล้วก็หัวข้อ skill นะ หัวข้อ skill เนี่ยคือมันจะมีอยู่ที่ราคา100แล้วนะครับต่อมานะครับถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นการอัพค่าเฉพาะเลยนะครับอัพค่า status เนี่ยเฉพาะเลยนะตรงนี้นะครับก็จะเป็น HP โจมตี beam โจมตีวัตถุนะครับอันนี้แยกเป็นหน่วยๆเลยนะราคาจะอยู่ที่300นะครับผมแล้วก็มีเรื่องของท่าไม้ตายนะครับแล้วก็ skill ขณะเริ่มต่อสู้นั่นเองนะครับ คำถามต่อมานะครับผมตู้นี้น่ากดหรือเปล่า ก็ถ้าคุณต้องการที่จะกดนะครับอันนี้บอกไว้เลยว่าคุณกดไปที่ครั้งที่4ก็ได้นะครับ หรือว่าจะยัดเต็มที่ไปที่ครั้งที่5ก็ได้นะครับผมสำหรับคนที่มีความประสงค์ต้องการที่จะกดนะครับเพื่อเอาเหรียญตาหรือว่าเอาตั๋วของ Co-op Unit มาเลือก ออกมาใช้นะครับผมอันนี้นะ คนที่ต้องการนะครับก็สามารถกดมาได้นะครับแต่สำหรับผู้เล่นที่มี Mobile Suit 5ดาวนะครับแล้วยังไม่ได้เป็น6ดาวยังไม่ได้ขึ้นดาวม่วงนะบอกได้เลยครับตู้นี้ไม่มีประโยชน์นะครับผม ตู้นี้ไม่มีประโยชน์นะเพราะว่า Mobile Suit ที่จะต้องทำการติดตั้งเนี่ยคือคุณจะต้องอัพเป็นระดับ1ดาวม่วงขึ้นไปนะครับมันจึงจะติดตั้งได้นะเพราะฉะนั้นตู้นี้ใครที่มี Mobile Suit 5ดาวที่เราใช้ประจำอยู่นะครับแล้วมันยังไม่เป็น6ดาวยังไม่เป็น1ดาวม่วงสักทีนะไม่ต้องกดก็ได้นะครับผมหรือว่าคุณวางแผนไว้ในอนาคตว่าเดี๋ยวฉันจะอัพอะไรเงี้ย อันนี้ก็เอาเลยนะครับผม แต่มุมมองของผมนะถ้าหากว่าคุณมี Mobile Suit 5ดาวที่ยังไม่ได้ขึ้น6ดาวหรือยังไม่ได้ขึ้น1ดาวม่วงเนี่ยเก็บเพชรไว้กดดีกว่านะครับอย่าเพิ่งมาเสียเวลากับตู้นี้เลย โอเคนะครับผม ถ้าว่าใครกดตู้นี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคุณได้ตัว Co-op Unit ที่มาเสริมความแข็งแกร่งให้กับ Mobile Suit ของคุณเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ถ้าหากว่าใครชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมขอให้มีความสุขกับเกมครับ